อะไรเนี่ย
Where am I? Why am I here?
ฉันอยู่ที่ไหนทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel วันนี้เราอยู่กันในเกมSchool 666 ตอนนี้ยังเป็น demo อยู่นะทุกคนวิ่งได้วิ่งได้มาวิ่ง กระโดดโอเค มีกระโดดมีวิ่งเอาละเกมต้องหาจุดแตกต่าง anomaly มาฮึบเฮ้ยโอ้
A message?
เหมือนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ลืมมันไปแล้วถ้าจำไม่ได้
What are those words? And this number I am?
แ ล้วก็มีตัวเลขอยู่ตรงนี้เอาละหากพบสิ่งผิดปกติกรุณาย้อนกลับ หากไม่เห็นอะไรผิดปกติโปรดดำเนินการต่อไปเอาละหากคุณลืมทิศทางเริ่มต้นให้มองหาแสงเขียวๆแสงเขียวๆน่าจะหมายถึงแสงตรงนี้ปะน่าจะฝั่งนี้นี่อย่างงี้มีเขียวๆโอเค แล้วก็กดนาฬิกาเพื่อดูระดับก่อนหน้า ข้อสุดท้ายนี่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ดูนาฬิกาก่อนนี่เหรอกดนาฬิกาอ๋อหมายถึงมากดนาฬิกาอันนี้มาเอาล่ะอันดับแรกเราต้องเข้าประตูนี้ใช่ไหมไหนเปิดประตูมาดิเอาล่ะอันดับแรกเราน่าจะต้องหาจุดที่แตกต่างก่อน อันนี้น่าจะเป็นปกติทุกอย่างเราช่วยกันจำแล้วทุกคน มีอันแรกจะมีแดงๆตรงนี้อันนี้เป็นตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมียกกาดกันผีด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยชูอะไรชูอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยโอเคมีตู้ล็อกเกอร์ อันนี้ต้องมีนี้มีสองอันนี้มีอันนี้มีแดงๆที่พื้นอะไรอะโอเค
That's the green I'm known about.
นั่นคือไฟเขียว อันนี้เหมือนจะเป็นรองเท้าแตะนะสีแดงๆมีล็อกเกอร์เล็กอันนึงถังขยะอะไรไม่รู้3อันแล้วก็ถังดับเพลิงอันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์อันนี้จะเป็นที่วางร่มอ่ะตรงนี้มีกระดิ่งตั้งจำสีเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรวะอะไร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 เฮ้ยไม่กลัวหรอกเฮ้ยมาดิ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 เฮ้ยไปทางนี้ป่ะทางนี้ทางนี้โอเคโอเคโอเค
It changed?
ถ้าเราไปถูกทางมันก็จะเป็น001เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ยังไงวะเนี่ยอันนี้เป็นอีกฝั่งนึงเหรอแล้วอีกฝั่งหนึ่งของไม่เหมือนกันด้วยดิเอายังไงเนี่ยอันนี้มีอันนี้มีอันนี้อ๋อไม่เข้าใจแล้วเหมือน
I'm fine, I'm fine.
เดิมเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้อ๋อนี่คือมันเป็นทางย้อนมาอย่างนี้โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่มาทางนี้อันนี้มี2อันอันนี้มี3อันอันนี้สเปรย์แอลกอฮอล์น่าจะเหมือนเดิมอันนี้มีตรงนี้อันนี้มีอันนี้หรือเปล่าวะเมื่อกี้จำไม่ได้เหมือนจะปกตินะเดี๋ยวนะเราต้องไปทางสีเขียวใช่ไหมถ้าผิดปกติย้อนกลับถ้าไม่ผิดปกติเดินต่อไปเริ่มต้นคือมีสีเขียวโอเคเข้าใจละเริ่มต้นจะมีสีเขียวโอเคงั้นเราไปต่ออันนี้น่าจะ
Go forward, go forward.
normal มาโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเลขเอ้าเฮ้ย เ ฮ้ยผิดอันไหนอะ
There was an clock.
หรือจงใจให้เราผิดใช้นาฬิกาได้ใช้ยังไงเดี๋ยวลองดูลองใช้ดูปึ๊บโอ้ย้อนเวลาได้อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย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 นาฬิกานาฬิกานาฬิกาไม่หยุดเลยเราต้องทำยังไงใช้นาฬิกาแล้วยังไงอะนาฬิกาไม่หยุดเลยหรือว่าวิ่งไปได้เลยเหรอเฮ้ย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 กลับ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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเอาผีเอาเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เอาล่ะดูเหมือนเมื่อกี้มันจะแค่สอนเราเท่านั้นมาได้เวลาที่เราจะต้องลุยของจริงกันละของจริงมีคนด้วยเหรอเอาช่วยกันจำก่อนนะอันดับแรกมีตู้ล็อกเกอร์มีเฮ้ยตรงนี้มีกระดาษยันด้วยเหรอเดี๋ยวนะอันนี้มันคือ00ใช่ไหม00มันจะแปลว่าต้องเป็นปกติโอเค
Damn.
มาเพราะงั้นอันนี้มีคนนั่งเราต้องจำไว้ให้หมดนะมียันอะไรตรงนี้ตั้งหนึ่งอันแล้วก็มีหนังสือตรงนี้1 2 3 4 5 เล่ม5 เล่มแล้วก็กระดิ่งอันนี้มีอันนี้สีฟ้าอยู่ตรงนี้โอเคน่าจะปกติมีประตู1ประตู2มีเก้าอี้ตรงนี้1ตัวนะถังขยะตรงนี้1อันโอเคไฟมี1 2 3โอเคผมว่าไปแล้วนะผมไปแล้วนะรอบนี้ต้องได้ชัวร์ ไม่ต้องคิดเลยผิดปกติแน่นอน เมื่อกี้ตัวอะไรวะ ย้อนหลังไอ้นี้เอาเฮ้ยลืมนับล็อกเกอร์งอกงานแล้วคุณผู้ชมอันนี้มีประตู1บานแน่นอนอันนี้มีอันนี้1อันอันนี้1อันถูกไหมน่าจะถูกนะอันนี้หนังสือ1 2 3 4 5สีน่าจะถูกมั้งมีรองเท้าแตะมียันมีเสียงร้องเฮ้ยตรงนี้มันมีเหรอเหมือนไม่มีนะผมว่าผิดปกติไม่มีไม่น่ามีผิดปกติชัวร์โอเค นั่นไงถูกต้องไป003โอเค ตรงนี้ดูปกติเอ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอมีปะวะเอาแล้วอันนี้มันมีปะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันดู หนังสือเหมือนจะถูกอันนี้1 2 3ถูกไอคนนี้ก็ไม่ขยับเหมือนเดิมคิดว่าตรงนะมันมีใช่ไหมกล้องวงจรปิดไม่ได้ดูรอบแรกด้วยกล้องวงจรปิดมีเปล่าน่าจะถูกนะโอเคลองดูคิดว่าถูกนะเอ้าเฮ้ยไม่มีเหรอมีเอาแล้วอะไรผิดปกติเมื่อกี้เอ้าเฮ้ยนี่ไงอันเนี้ยไม่มีมันคืออะไรเนี่ยไดนาไมต์มันเดี๋ยวมันผิดปกตินะมันไม่น่ามีใช่ไหมเอ้ามันมีอ๋อมันมีให้อยู่แล้วเหรอเอาไว้ใช้ทำอะไรเอ้าไหนไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยยังไงใช้ยังไงปุ๊บอุ้ยเครื่องระเบิดใส่ผีได้โอ้อย่างนี้นี่เองเอาละอันดับแรกกล้องวงจรปิดคือมีแล้วอะไรที่ผิดปกติเก้าอี้หน้าต่างเหรอเดี๋ยวอันนี้มัน00ใช่ไหมอันนี้00อันนี้คือทางที่ถูกต้องแล้ว มันไม่น่ามีอะไรในชั้นหน้าต่างก็ปิดปกติแล้วเมื่อกี้อะไรผิดอันนี้คือสิ่งที่ถูกก็ต้องจำให้ถูกก่อนโอเคมันจะต้องมีเสียงคนกรีดทีนึงอ่ะน่าจะปกติอันนี้ปกติอยู่แล้วล่ะมัน00 01มา01มีอะไรผิดปกติบ้างไอเดี๋ยว พกติดตัวมาก่อน หน้าต่างปิดหมดประตูปิดหมดหนังสือตรงนี้ไม่มีอะไรด้านล่างตู้อันนี้มี2อันตู้นั้นมี1อันโอเคน่าจะไม่มีอะไรผิดปกติหรอกมั้งโรงเรียนเอ้ยลำโพงเหรอลำโพงใหญ่มากเฮ้ยไม่ใช่แล้ว extension อะไรอันนั้นมันสถานีรถไฟแล้วจะบ้าหรือไงอันนี้โอ้เมื่อกี้ลำโพงใหญ่เข้าใจแล้วผมปกติลำโพงมันแค่นี้โอ้โหข้อสังเกตเยอะว่ะเดี๋ยวมีกล้องวงจรปิดนะปกติโอเคอย่าเพิ่งไปงงกับมันตู้หน้าต่างถังดับเพลิง มันปกติไหมคุณว่าปกติไหม ไหนๆเราก็อยู่ด้วยกัน2คนในที่อย่างนี้ผมควรจะทราบชื่อเฮ้ยแต่ไม่ใช่ว่านายคือฉันใช่ไหมใส่เสื้อเหมือนกันด้วยเนี่ยสีขาวเหมือนกันเลยเนี่ยรองเท้าคนละสีโอเค ถ้างั้นแปลไปได้ว่าเราคือคนละคนกันเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผิดปกติผิดปกติผิดปกติร้อยละผิดปกติเดี๋ยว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 เอาเหรอเอาวะมันคืออะไรไม่รู้แต่ผิดปกติแน่นอนโอเคมา004ระดับนี้แล้วระดับนี้แล้วเดี๋ยวนะ ผิดปกติผิดปกติ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นไงโอ้ยพี่กิตเขาของจริงอะไรนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งเก้าอี้ถูกเก้าอี้มานั่งถูกใต้นี้มีอะไรไหมไม่น่ามีลำโพงขนาดเล็กปกติฮะสัญญาณการขโมยเสียงเด็กหัวเราะเล็กๆแล้วก็มีหนังสือ1 2 3 4 5เล่มไม่ผิดมีอะไรซุกปะมันไม่น่าจะซุกได้โอเคเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรป่ะแป๊บๆปกติเปล่าน่าจะปกตินะเหมือนน้ำผักผีด้วยนี่เฮ้ยนาย ประตูปกติอ่ะน่าจะปกติต้องปกติแน่นอน6โอเคถูกเมื่อกี้ไม่มีอะไรผิดปกติเดี๋ยวเช็คก็ค่อยเช็คต้องเช็คให้ชัวร์เช็คให้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มระเบิดมาระเบิดอย่านะเว้ยฉันมีระเบิดอยู่ในมือนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะด้านล่างโอเคเสียงปกติโอเคมีกระดิ่งปกติอันนี้ชั้นวางปกติหนังสือ1 2 3 4 5เฮ้ยได้ยินเสียงเปิดประตูลำโพงลำโพงลืมดูกล้องวงจรปิดสเปรย์ปกติโอเคคุณครับรับระเบิดผมไปโอ้โห คนบ้าอะไรโดนระเบิดไปยังไม่ตายนี่แกเป็นคนหรือไอรอนแมนตรงนี้ปกติปกติปกติทุกอย่างปกติฉันว่าปกติเอาเรียบร้อยจุด5จุดไฟ5หัวเพื่อทำการทดลองให้เสร็จสิ้นโอ้มันมีด่านต่อด้วยทุกคนเราถึงห้องที่6แล้วตอนนี้เป็น66แสดงว่ามันจะต้องไปถึงห้อง666เฮ้ยโอ้โห โอ้โหผีมันจะขยับไหม ไม่ขยับใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ทำไมอะไรยังไงเดี๋ยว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 นะอย่าขยับนะกรีดนะเว้ยจุดไฟตรงไหนวะวิ่งแล้ววิ่งแล้วจุดไฟอะไรตรงไหนยังไงวะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่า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 จุดไฟตรงไหนวะจุดไฟตรงไหนคุณผู้ชมไฟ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 อันไหนคือไฟวะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกกระดูกมันขยับแล้วโอ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วเดี๋ยวดิไฟอยู่ไหนไฟมันอยู่ตรงไหนวะเฮ้ยนี่เหรอนี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่นี่นี่หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันได้แล้ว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 โอเคโอเคโอเคมันมาแล้วคุณผีมันมาผมวิ่งจุกแล้วผมวิ่งจุกแล้วผมวิ่งจุกอ๋อไม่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 มาวิ่งล่อมาก่อนล่อมาก่อนล่อมาก่อนดึงวิ่งโยกวิ่งโยกจังหวะนี้วิ่งจุกวิ่งโยกตามมายังตามมายังตามมาแล้ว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 อันไหนวะอันนี้อันไหนวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมันจุดไม่ได้อ่ะเฮ้ยจุดไม่ได้คุณผู้ชมหรือว่าแอลกอฮอล์มันใช้ไม่ได้ทุกขวดวะครับมันมีสูตรมันมีสูตรทางคณิตศาสตร์คุณผู้ชม TH ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว L เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อ่านสูตรแป๊บนึง LIC N A C L N A C L N A C L อันนี้อะไรวะ A C U C I มีป่ะเมื่อกี้ C U C I ว้ายอย่าเพิ่งไล่โอ้ยกดดันเหลือเกิน C U C I C U C I มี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 นี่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 แล้วก็อะไรอีกขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก L I C L L I C L เดี๋ยวมันมี3ตัวแล้วมันมี3ตัว L I C L L I C L H H H ไม่ใช่ไม่ใช่นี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 ่มีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยวิ่งไล่อะไรกันขนาดนั้น N A N A N A ไอ้โดนขวนไปทีนึงอันนี้อะไรอันนี้อะไร T H ไม่มี T H ไม่มีไหนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้ C A C L ว้ายมาแล้ว3ตัว C A C L มีเปล่า C A C L C A C L C A C L ไม่มีไม่มีไม่มีขาดอะไรขาด K ขาด K กับ L I C L K กับ L I C L K K K L L L I C L L I C L ได้แล้ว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 จ้าได้แล้วจ้าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะผมต้องล่อผีออกมาก่อน4ตัว4ตัวเอ้ย L I C L อยู่ไหนวะเมื่อกี้มันหายไปไหนในมือโอ้โหเจอแล้วแต่มันหาย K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  วิ่งวิ่งได้ K แล้วได้ K แล้วได้ K แล้วเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยกดผิดแม่เอ้ยไอ้ได้แล้วอีกหนึ่งอันได้แล้ว L I C L I C L ไอ้โดนผีกัดโอ้โหมา เอาใหม่เลยครับคุณผู้ชมเริ่มใหม่แต่ต้น L I C L ก่อนเลยมาเรากดเร็วเกินไปแล้วมันวางโอเค L I C L C A C L C A C L C A C L นี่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 ว้ายผีไล่ผีไล่ผีไล่วิ่งวิ่งอะไรต่อวะ N A C L N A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  ว้ายมันอยู่ไหนโอ้ยมองยากมองยากมองก็ยากผีก็ไล่เฮ้ยดูเหมือนว่าของมันจะสลับที่ด้วย K K K โอเคก่อนแล้วมาแล้ว2ตัวมาแล้ว2ตัวแล้วผมต้องวิ่งไปทางไหนแล้วผมต้องวิ่งไปทางไหน K K K แล้วก็ C U C L กับ N U C I ใช่ไหม C U C L C U C U เฮ้ยเดี๋ยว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 มายังมาแล้วพ่อคุณพ่อจ้าพ่อจ้าแม่จ้ามาแล้ว C U C U ได้หรือเปล่าเก็บมาได้หรือเปล่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรในมือแต่ L ไม่ L ไม่ใช่ L ไม่ใช่มีเวลามีเวลาแป๊บนึงมีเวลาแป๊บนึง C U C L C U C L ไปไหนหมดวะนี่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 ใช่ไหม C U C I ไปแล้ววะ C U C I แล้วก็อ่านไม่ทันแล้วเดี๋ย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 วไปตรงกลางก่อนไปตรงกลางก่อนใช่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 เหลือ N A เหลือ N A N A อันเดียว N A N A อันสุดท้ายเดี๋ยว N A K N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  เดี๋ยวโอ้โหผีโคตรไล่เลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมผีโคตรไล่เลยเดี๋ยว N หรือเปล่า N เปล่าไม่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 ใช่ไม่ใช่ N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  ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ N ตัว N อยู่ไหนหมดวะโอ้โหผีมันวิ่งเร็วเหลือเกินคุณผู้ชม N ไปไหนหมดตัว N นะตัว N ตัว N มันไปไหนหมดโอ้ยงุนงิดแล้วนะ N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  E M ไม่ใช่ไอ้นี่ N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  เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณผู้ชมช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยพี่อะไรโอ้ยจะหนีพอแล้วโอ้ยคุณผู้ชมเกมบ้าอะไรตึงเหลือเกินเอาละเดี๋ยวรอบแรกเราวางแผนใหม่ก่อนเราต้องวางแผนการหยิบก่อน L กับ K ตรงนี้มีนะ L กับ K มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี CA ด้วย CU มีไหม NK CL ขาด CU กับ NA นะ CU มี โอเค เล็งไว้เลย RN มี โอเค มา เราจำได้หมดแล้ว เราจำได้หมดแล้วรอบนี้เราเติมให้เต็มก่อน ไปวิ่งเลยวิ่งแบบไวๆ เมื่อกี้ C อยู่ไหนนะ CU CU น่าจะนี้ น่าจะนี้ CU ไหนผีอยู่ไหน ผีตัวไหนตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเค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  มันตามผมสองตัวแล้ว โอเค มาสามตัว มันตามกันไวเหลือเกินแล้วพวกคุณเอ้ย CU ไปแล้วเดี๋ยวเราวนไปข้างหน้าได้เพราะเรารู้แล้วว่าของอยู่ตรงไหนแต่ประเด็นก็คือ จะทำยังไงที่จะหนีพวกผีนี่มันพ้นไอหยิบขวดไม่กลัวแล้วตอนเนี้ยเพราะเรารู้แล้วว่าขวดอยู่ไหนอ่ะได้ CA จากตรงนี้ก็ยังดีเฮ้ยผีไล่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 ปั๊บเฮ้ยทำไมมันมีดักหน้าด้วยอะ L L L ได้ L แล้วได้ L แล้วต้องล่อผีก่อน ผมคิดว่าเราต้องล่อผีก่อน เราต้องล่อผีให้เข้ามาก่อนปั๊บแล้วผมวิ่งจู๊กโอ้โหมันเกือบโดนผมดึงเชิงไว้ตรงนี้ก่อนอะไรผมจะล่อผีมาก่อนตรงนู้นผีสี่ตัวเฮ้ยมันมีตัวที่เฝ้าโต๊ะด้วยเหรอโอ้โหอย่างนี้จบเลยมีตัวเฝ้าโต๊ะมีตัวเฝ้าโต๊ะคุณผู้ชม แล้วมันวิ่งเร็วมากเวลามันอยู่ใกล้เราคือมันวิ่งเร็วมากเอาล่ะผมจะต้องเติมอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้ป้าบอันสุดท้ายสุดท้ายอันสุดท้ายเมื่อกี้ K อยู่ไหนนะ K K นี่ปะ K เฮ้ยไม่ใช่ K อยู่ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวแย่ละแย่แล้วคุณผู้ชมแย่ละแย่ละ K ปะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยโอ้โหมันไล่จริงว่ะ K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  แล้ววิ่ง K แล้ววิ่งโอ้ยมันวิ่งเร็วโอ้ยมันวิ่งเร็วจริงมันวิ่งจี้มันวิ่งจี้คุณผู้ชมผมโอ้รอดแล้วโอ้ในที่สุดผมก็รอดโอ้ย ดีใจครับผมด้วยทุกคนโอ้ในที่สุดเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอีกโอเค demo มันมีอยู่เท่านี้เดี๋ยวไว้เกมจริงตัวเต็มออกมาเมื่อไหร่เรามาจัดกันใหม่ทุกคนโหเกมตื่นเต้นดีมากสนุกสุดยอดอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนเอาละเจอกันใหม่ทุกคน part ต่อไปสวัสดีครับ